Sounds nice.
I know. I was dude. I got I, I, I just thought about. I'm like, you don't have to, but it's coming eventually. Especially all the bumps.
อ๋อ yeah this trail มาถึงเจอเลยครับ มาถึงเจอเลยครับผม พัดลมใบหิน ไปเรื่อยๆครับ หนึ่งคัดหนึ่ง โอ้โหเบต้ามันพิ้วจริงๆว่ะ เบต้าแม่งพิ้วจริง อันนี้คือ warm up อยู่นะครับ มันอาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาถึงเจอเลยมันค่อนข้างจะปรับตัวได้ยากนะครับ ผมต้อง <laughs> เตรียมจูนสมองกัน เลี้ยงลูกเยอะ เฮีย โหเอาเลยครับปอดยังขยายไม่ทันเลยนะฮะตอนนี้ เบต้าพิวมากครับ เบต้าพิวมาก เอ็ก อาร์ ก็ประกบครับ งานนี้มีเฮ โอ้เชิด โอ้เชิด เปิดปุ๊บลอยเลยนะครับ ว้าว ว้าว เกือบล้มนะครับเมื่อกี้ จังหวะหน้ามันสะบัดพอดีครับ มองไกลๆไว้ลูกเอ้ย เฮ้ยพามาลำบากอีกแล้ว อืม อืม โอ้ มันเกร็งนะครับ คือผมไม่ได้ขี่นานมากครับ มันเกร็งไปหมดเลยครับ และหินมัน Holy shit. Oh. Woo! The engine อยู่ดีมันก็ดับไปครับ ผมไม่รู้เป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะรอบเครื่องมันเบาไปเหรอ นี่เปิดแกมแรกมาผมบอกตรง ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ ปอดหายใจไม่ทัน โอเคตอนนี้ ร่างกายสั่งแล้วว่า ตอนนี้มึงมาลำบากแล้ว มึงไม่ได้ง่ายเลี้ยงลูกอยู่บ้านละ โอเค มึงต้องสู้ เนินนี้เอาไงเอา เอาไง ไป มาแล้ว ย่า มา เริ่มจะปรับตัวได้แล้วนะครับ เนี่ยมาว่าปอดจะขยายนะครับ โอ้ เกือบตายเหมือนกันครับ เก่งจะลืมหนีบถังไปเลยฮะ โอ้ มี อืม Woo! Yeah, deep. Deep mud, deep mud. No problem. No problem. เพราะปอดขยายแล้วฮะ Deep mud, no problem. I go to the right. I go to the left. Woo, woo, woo! Woo! Yeah!
หนีบถังไว้ลูกหนีบถังไว้ ไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยสายวัน โอ้ย ไม้โดนลูกตา ตกหลุมนี้ไปแล้วก็เจ็บหนักแน่นอน โอเคครับตอนนี้เอวเริ่มพิ้วแล้วนะฮะ หลังจากเปิดเกมปุ๊บแม่งใส่กูเลย ผมช็อกนะครับร่างกายผมช็อกไป ตอนนี้ผมกลับมาโอเคแล้ว ได้หมดได้หมดได้หมด โอเค เรือจริงๆมันต้อง warm up ก่อนนะ อันนี้มาถึงมันเลี้ยวปุ๊บมันเจอเลยครับ มันก็เลยนั่นแหละเกือบตายเฉยเลย ตอนนี้คือมาเลยฮะ ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ กระโดดข้ามไม้ใช่ไหมครับจัดให้ครับผม สวยครับผม
Blech.
<laughs>
Wet helmet.
Hangover hangover
Wet helmet.
อืม He look good on that bike too.
Yeah.
ไม่ได้เลยนะครับหลังนี่สะบัดเลย หกร้อยนี่มัน แรงเกินไป อ้าว ว้าว You're right. <laughs> Let's go. Need help? Wow! Woo, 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 woo. Wow! Wow!
Oh,
Oh, I'm sorry. Shit.
it's okay. You better be able to do it.
Huh?
If you can't do that, you're a bitch.
Really? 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 Woo!
Oh, that's why you pulled over there?
No, I dropped.
Oh, shit.
I gunned it? No, it was there.
Yeah, you did drop. Yeah.
Awesome.
I hit neutral going down.
On the video. I see.
I'm trying to go to first gear, fucking neutral.
Awesome. Nice. ดีดหินใส่หน้ากูนะ Awesome. ไปแล้วเว้ย ถึงบอกนะครับว่ามันหยุดไม่ได้จริงๆ มันต้องไปเรื่อยๆเลยครับ There we go. Oh my goodness. Hmm.
Woo!
Uh,
I hit a rock and went right fucking. <laughs>
I saw it on the video.
Yeah.
Awesome. Oh my goodness.
Surprised I kept it up.
Woo! Woo! Let's go! โอ้โห Electric Start นี่มันแน่นอนจริง Electric Start Electric Start นี่มันแน่นอนจริง เอ็กซ์ อาร์ ก็ไม่ยอมนะจ๊ะ ส่วนต้องเปิดส่งอย่างเดียวครับ หินแบบนี้ ลุยเท่านั้น หยุดไม่ได้ วู้ หายเลย หยุดแล้วร่วงทันที มือก็จะเป็นตะคริว ขาก็จะเป็นตะคริว แต่ว่าต้องไปต่อ เชื่อแล้วว่า เอ็ก อาร์ มันไปได้จริงๆนะฮะ ตามไปดู ตามไปดูอย่าหยุด ตามไม่ได้ครับ คือถ้าไปเร็วมากก็ไม่ดี โอ้โหเชี่ยเอ้ย ใครพากูมาวะเนี่ย ใครพากูมาวะเนี่ย อ่าดีไม่ดับตรงนั้น ประเด็นเฮียเนี่ยแหละ รอบตามปุ๊บดับเลย แต่ว่าเราก็ผ่านไปได้ เดี๋ยวนะใจเย็น มันได้อย่างนี้สิ No problem No problem อ่ะ มันต้องชวนพาบูมา You alright? Oh. เราเลือกเลนขวาครับ Uphill หนีบถังไว้ให้แน่น balance ดีๆ เปิดคันเร่งไปอย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุด อ่า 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 Whoa! The problem is coming. คือมือผมไม่มีแรงจะกำคลัตช์แล้วนะครับตอนนี้ Oh, so tired. ผมก็ขอพักก่อน